สวัสดีค่ะพี่มิวค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องมุกค่ะวันนี้จะมารีวิว
นี่เลยเป็นหมวกคริสต์มาสเพราะใกล้ถึงเทศกาลแล้วนะคะน้องมุก
วันคริสต์มาสวันที่ยี่สิบสามนะคะคริสต์มาส
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าค่ะ
วันที่ยี่สิบสามซานตาคลอสจะมาโรงเรียนน้องมุก
ยี่ อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
จะบอกพี่หมิว วันที่ยี่สิบห้าเป็นวันหยุดโรงเรียน
ใช่ค่ะ
คือวันอาทิตย์
นั่นเองนี่เราก็เลยมีหมวกคริสต์มาสมารีวิวก็จะมีไฟด้วยนะตรงดาวเนี่ยก็จะมีไฟนะคะของดาวก็จะมีเป็นสีน้ำเงิน
พี่หมิวมันหลุดอ่ะมันเป็นน็อต
มันเป็นน็อตติดเป็นเหมือนน็อตติดสวิตช์นะคะ
เหรอ อุ๊ยอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ยคุณแม่
นี่ Happy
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 New Year ค่ะ Happy New Year
New Year ค่ะ แล้วดาวนะคะก็จะเป็นสีน้ำเงิน
New Year มี
สีแดง
แดง
สีเหลืองสีแดงสีเขียว
สีเหลืองสีแดงสี สลับสีกันไปมาค่ะ
ใช่แล้วก็จะสามารถเปิดไฟได้ด้วย
เปิดไฟแล้วต้องใส่กับมืดๆได้นะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ
อันนี้ต้องใส่น็อต
นี่นะคะเราก็ได้มาจากร้านยี่สิบบาทก็ถูกมากๆเลยค่ะ
พี่หมีเขาจะมีรูแกะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ อันนี้แกะมาแล้วนะ
น้องมุกเอาเก็บลงใต้โต๊ะสิคะ
<laughs> อันนี้มันเรียบมากเลยอ่ะไม่ต้อง อันนี้นะคะก็เป็นแบบนี้เลยไม่ต้องรีดเลยคุณแม่คุณแม่ไม่ต้องรีดให้น้องมุกเลยนะ
ใช่ นี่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 ดูดูสิ น่ารักมากๆขนก็ฟู นี่นะคะด้านในก็จะมีสวิตช์ใส่ถ่านอยู่ตรงนี้ นี่แล้วก็ดึงตรงนี้ออกปึ๊บ นี่ก็จะมีไฟ นี่
ตรงไหนอะขอรับ
แล้วเราก็เก็บตรงนี้ไว้ก็ได้นะคะแล้วพี่นะ
ตรงไหนอะพี่เหมียว
มุกดาเก็บอันนี้ไว้นะ นี่ได้แล้ว นี่ได้แล้ว
เดี๋ยวเรามาลองปิดไฟกันเลยไหม
นี่เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเปิดไฟแล้วก็จะเป็นสีแดงอย่างพี่หมิวจะลองใส่ดู
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
น้อง
โอ้สวัสดีคอร์ส
นี่นี่
เออ
ซานตาคลอส นี่
คุณแม่เวลาใส่ปิดตานะคะมันจะแสบตามากเลย
เดี๋ยวเราจะลองปิดไฟดูค่ะ นี่
เห็นไหมเห็นไหม
ดูสิ เห็นไหมเอ่ยเป็นสีแดงเต็มเลย
พี่หมิวทำแบบนี้มันแสบตามากเลยค่ะถ้าปิดตาเราไปด้วย
อ่ะพี่หมิวจะลองปิดตาดู
ถ้าปิด
โอ้จริงด้วยอ่ะแสบตา
เอาเปิด
เอ๋ยเดี๋ยวเราจะเปิดไฟกันเลยมาหนึ่งสอง
โอ้น่ารัก เห็นไหม
เป็นไงบ้างคะเวลาปิดไฟแล้วจะสวยไหมเอ่ย
พี่หมิว นี่หิมะตก นี่หิมะตก
หิมะตกเพื่อนๆก็รอติดตามกันนะเพราะเดี๋ยวเราจะทำเกี่ยวกับคริสต์มาสด้วยเพื่อนๆ
ตกแต่งต้นคริสต์มาส
แต่ต้องรอชมก่อนนะคะโอเคก็นี่ก็คือหมวกคริสต์มาสใช่ไหมคะน้องมุก
น้องมุกนะคะจะใส่ตอนที่ตกแต่งคริสต์มาส
ใช่ก็มีไฟด้วยน่ารักนะคะเพื่อนก็เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันได้ใช่ไหมคะน้องมุก
ใช่น้องมุกตื่นเต้นมากเลยคุณแม่จะซื้อนี่ให้
นี่สำหรับคลิปนี้นะคะพี่หมิวกับน้องมุกนะคะขอตัวลาไปก่อนถ้ายังไงอย่าลืมกดติดตามพี่หมิว
น้องมุก
ได้ที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Jingle bell jingle bell ชิงแรกตกใส่แมวเอ้า
เวล